สวัสดีค่ะ วันนี้มาแจกสูตรสาคูข้าวโพด เป็นเมนูขนมไทยที่ทำง่าย จะทำกินหรือว่าทำขายก็ได้ค่ะ พร้อมบอกเคล็ดลับวิธีทำให้สาคูไม่อืด ไปรับชมวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาต้มสาคูกันก่อนนะคะ ในวันนี้เราใช้เป็นสาคูเม็ดเล็กสีเขียวค่ะ หรือใครจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้ จากนั้นก็ตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ในขั้นตอนนี้เราจะใส่ใบเตยมัดลงไปต้มรวมกัน จะได้ช่วยเพิ่มความหอมนะคะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟแรงค่ะ จากนั้นก็รอจนกว่าน้ำจะร้อนเดือดขึ้นมา ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำมาจนร้อนเดือดแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะตักใบเตยออก แล้วก็ทยอยเทเม็ดสาคูลงไปต้มค่ะ ในขั้นตอนนี้แนะนำเลยนะคะ ถ้าน้ำไม่ร้อนเดือดแบบนี้อย่าใส่เม็ดสาคูลงไปต้มเด็ดขาด เพราะจะทำให้เม็ดสาคูเละค่ะ ที่สำคัญก็จะทำให้สาคูจับตัวกันเป็นก้อน พอใส่ลงไปเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะคนเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้สาคูกระจายตัวกันดี ที่สำคัญการที่เราคนแบบนี้ก็จะช่วยทำให้สาคูของเราไม่ติดก้นหม้อค่ะ ส่วนในขั้นตอนการต้มสาคู แนะนำให้เว้นช่วงคนด้วยนะคะ สาคูจะได้ไม่ติดก้นหม้อแล้วก็ไหม้ค่ะ เดี๋ยวในขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้มสาคู 8 นาทีด้วยไฟแรงค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มสาคูมาครบเวลาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊สค่ะ ในขั้นตอนนี้จะสังเกตว่าลักษณะเม็ดสาคูของเราจะสุกใสเป็นตากบแบบนี้นะคะ หรือท่านไหนที่ต้องการให้สุกมากกว่านี้ ก็สามารถต้มต่อได้ค่ะ แต่ในขั้นตอนที่เราทำนะคะ เราจะใช้ประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ ในขั้นตอนนี้เราก็ปิดแก๊สแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะยกออกไปพักไว้ก่อน แล้วก็แช่เม็ดสาคูในน้ำแบบนี้ 30 นาที เพื่อให้สาคูของเราได้อิ่มน้ำค่ะ อันนี้คือเคล็ดลับสำคัญเลยนะคะ การที่เราแช่สาคูไว้ในน้ำแบบนี้ จะช่วยทำให้เม็ดสาคูของเราอิ่มน้ำค่ะ ตอนที่เรานำไปทำขนมหวาน สาคูของเราก็จะไม่อืดค่ะ ตอนนี้เราก็ได้แช่สาคูครบเวลาแล้วนะคะ ลักษณะเม็ดสาคูของเราก็บวมน้ำขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะนำสาคูไปล้างผ่านน้ำให้สะอาด พอล้างสาคูสะอาดดีเราก็จะพักไว้ให้สะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำในส่วนของน้ำกะทิ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่หัวกะทิลงไป จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายขาวค่ะ ความหวานก็สามารถปรับได้ตามความชอบ เกลือป่น ใบเตยมัด ใส่ลงไปต้มรวมกันจะได้ช่วยเพิ่มความหอมค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดไฟ ในขั้นตอนนี้เราจะใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ จากนั้นก็คนไปจนกว่าตัวน้ำกะทิของเราจะเดือดขอบหม้อขึ้นมา ในขั้นตอนนี้แนะนำให้คนตลอดเวลานะคะ อย่าหยุดมือ ถ้าหยุดมือจะทำให้น้ำกะทิแตกมันค่ะ เวลาทานจะไม่อร่อยนะ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำกะทิจนเดือดขอบหม้อแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ข้าวโพดหวานต้มสุกลงไป ตามด้วยสาคูที่เราพักให้สะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ พอใส่สาคูลงไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะคนผสมให้เข้ากันดี จากนั้นก็ต้มต่ออีกเล็กน้อยค่ะ เพื่อให้น้ำกะทิได้เดือดขอบหม้อขึ้นมาอีกรอบ ตอนนี้เราก็ได้ต้มน้ำกะทิจนเดือดขอบหม้อแล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะปิดแก๊ส แล้วก็ยกออกไปพักไว้ให้คลายร้อน จากนั้นค่อยมาตักเสิร์ฟกันค่ะ ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยค่ะสำหรับวิธีทำสาคูข้าวโพด สูตรนี้เป็นสูตรที่ทำง่าย และอร่อยลงตัวมากค่ะ แนะนำให้ไปลองทำกันดูนะ ในส่วนของรสชาติก็จะหวานกำลังดีสำหรับท่านไหนที่ชอบหวานมากกว่านี้ก็สามารถปรับเพิ่มในส่วนของน้ำตาลได้ค่ะ ส่วนวันนี้เราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ